การสร้างตารางแจกแจงความถี่เป็นอันตรภาคชั้น ในกรณีที่ข้อมูลมีจำนวนมาก ถ้าเรียงข้อมูลตามลำดับค่าของข้อมูลจะมีมาก เราจึงนำข้อมูลเหล่านั้นมาเรียงเป็นช่วงคะแนน แต่ละช่วงคะแนนเหล่านั้นเรียกว่า อันตรภาคชั้น หารอยขีดของความถี่แต่ละอันตรภาคชั้น โดยมีขั้นตอนต่อไปนี้ ตัวอย่างจากข้อมูลคะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนระดับปวชสอง จำนวน สี่สิบ คน มีข้อมูลเป็นดังนี้ จากข้อมูลจงสร้างตารางแจกแจงความถี่ กำหนดให้มีจำนวนอันตรภาคชั้นจำนวน หก ชั้น วิธีทำ หาค่าพิสัยของข้อมูล ซึ่งได้จากค่าสูงสุด ลบด้วยค่าต่ำสุดนั่นก็คือ แปดสิบสอง ลบด้วย สี่สิบสาม จะได้ค่าพิสัยของข้อมูลเท่ากับ สามสิบเก้า จากนั้นหาความกว้างของอันตรภาคชั้น ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็น I จากสูตร I เท่ากับพิสัยส่วนด้วยอันตรภาคชั้น แทนค่าในสูตรจะได้เป็น สามสิบเก้า ส่วนด้วย หก เท่ากับ หกจุดห้า หรือ เจ็ด จากนั้นสร้างตารางแจกแจงความถี่ โดยเรียงค่าข้อมูลจากน้อยไปหามาก เพื่อให้การอธิบายเกี่ยวกับตารางแจกแจงความถี่ง่ายขึ้น จำเป็นต้องรู้จักองค์ประกอบของตารางแจกแจงความถี่ และชื่อของแต่ละองค์ประกอบ ดังนี้ ตัวอย่างเช่น จากผลคะแนนสอบวิชาสถิติของนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อย คน ซึ่งนำมาสร้างตารางแจกแจงความถี่ได้ ดังนี้ คำศัพท์ที่เกี่ยวกับตารางแจกแจงความถี่ หนึ่ง ขีดจำกัดล่างของอันตรภาคชั้น คือ ค่าน้อยที่สุดของแต่ละอันตรภาคชั้นนั้น เช่น สามสิบ ถึง สามสิบเก้า สี่สิบ ถึง สี่สิบเก้า ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเก้า ขีดจำกัดล่างของอันตรภาคชั้นคือ สามสิบ สี่สิบ และ ห้าสิบ ตามลำดับ สอง ขีดจำกัดบนของอันตรภาคชั้น คือค่ามากที่สุดของแต่ละอันตรภาคชั้นนั้น เช่น สามสิบถึงสามสิบเก้า สี่สิบถึงสี่สิบเก้า และ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ขีดจำกัดบนของอันตรภาคชั้นคือ สามสิบเก้า สี่สิบเก้า และ ห้าสิบเก้า ตามลำดับ สาม ขอบล่างของอันตรภาคชั้น คือ ค่ากึ่งกลางระหว่างขีดจำกัดล่างของอันตรภาคชั้น กับขีดจำกัดบนของอันตรภาคชั้น กับขีดจำกัดบนของอันตรภาคชั้นที่ต่ำกว่าซึ่งอยู่ติดกัน เช่น ขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่ สี่สิบ ลบ สี่สิบเก้า คือ สี่สิบ บวก สามสิบเก้า ส่วนด้วย สอง มีค่าเท่ากับ สามสิบเก้าจุดห้า สี่ ขอบบนของอันตรภาคชั้น คือค่ากึ่งกลางระหว่างขีดจำกัดบนของอันตรภาคชั้น กับขีดจำกัดล่างของอันตรภาคชั้นที่สูงกว่าที่อยู่ติดกัน เช่น ขอบบนของอันตรภาคชั้นที่ สี่สิบ ถึง สี่สิบเก้า คือ สี่สิบเก้า บวก ห้าสิบ หารด้วย สอง เท่ากับ สี่สิบเก้าจุดห้า ห้า จุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นคือ ค่ากึ่งกลางระหว่างขอบล่างกับขอบบนของอันตรภาคชั้น หรือค่ากึ่งกลางระหว่างขีดจำกัดล่างกับขีดจำกัดบนของอันตรภาคชั้นนั้น เช่น จุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นที่ สี่สิบ ถึง สี่สิบเก้า คือ สามสิบเก้าจุดห้า บวก สี่สิบเก้าจุดห้า หารด้วย สอง จะเท่ากับ สี่สิบสี่จุดห้า หรือ สี่สิบ บวก สี่สิบเก้า หารด้วย สอง จะเท่ากับ สี่สิบสี่จุดห้า หก ความกว้างของอันตรภาคชั้น คือ ผลต่างระหว่างขอบบนกับขอบล่างของแต่ละอันตรภาคชั้น เขียนแทนด้วย I หรือ C เช่น ความกว้างของอันตรภาคชั้นที่ สามสิบ ถึง สามสิบเก้า คือ สามสิบเก้าจุดห้า ลบด้วย ยี่สิบเก้าจุดห้า เท่ากับ สิบ ความกว้างของอันตรภาคชั้นที่ สี่สิบ ถึง สี่สิบเก้า คือ สี่สิบ เก้าจุดห้า ลบด้วย สามสิบเก้าจุดห้า เท่ากับ สิบ ความกว้างของอันตรภาคชั้นที่ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเก้า คือ ห้าสิบเก้าจุดห้า ลบด้วย สี่สิบเก้าจุดห้า เท่ากับ สิบ